คือพระนางพญาพิษณุโลกจากวัดนางพญา
ฮะ ครับผม
ที่สร้างโดย สมเด็จพระวิสุทธิกษัตริย์เป็นพระมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์
นี่เป็นพิมพ์กลางพิมพ์สังคติครับ
กลางสังคติ
แต่ว่าสวยแบบหน้าตาเห็นตาไหลๆเลย
ครับใช่ ครับอืมโอ้โห
นะครับเป็นองค์ที่สวยองค์หนึ่ง
สวยมาก นางพญาเนี่ยจริงๆแล้วความเชื่อของพุทธคุณนี่เขาเรื่องอะไรฮะ
จริงๆในสมัยโบราณกาลเขาก็ว่าครอบจักรวาลนะ
อืม ครอบจักรวาลอืม
แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะยกให้แบบ เหมือนในพวก ผู้หญิงเนี่ยท่านก็ส่วนใหญ่ก็จะมองให้เป็นพิมพ์เอกของพระเครื่องเลย
อ่า
ที่เป็นสุดยอดของพระพิมพ์ของพวก
ครับผม
ผู้หญิงเนี่ยที่เขาชอบกันแต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เก็บเหมือนกัน
อ่า เก็บเหมือนกัน เป็นเมื่อก่อนคนสร้างเป็นผู้หญิงเหรอ พี่หมอ
ก็ว่ากันสันนิษฐานว่าเป็นพระมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
โอ้โห ก็สุดยอดอีกเหมือนกันนะ
นะครับ เพราะท่านอุปถัมภ์วัดนางพญาอยู่
ครับผมอ๋อ
นะครับแล้วชื่อก็นางพญาใช่ไหม
เนาะ
แล้วทรงพิมพ์สามเหลี่ยมก็เป็นยูนิคก็คือเป็นเอกลักษณ์เลย
ครับ อืมอืม
ก็เป็นเหมือนพอชื่อนี้ก็
อืม
เป็นพระที่เป็นพิมพ์เอกเลยนะครับของผู้หญิง
ครับ ในบรรดาพระที่พี่หมอเก็บเนี่ยอ่ะอันแรกเลยนะ พระแท้ยอดนิยมพระแพง